ตั้งใจที่จะซื้อเพื่ออยู่กับคุณพ่อ ถือว่าสะดวกมากๆ แล้วอีกอย่างนะคะ ที่นี่คือใกล้ทุกอย่างที่สำคัญที่สุดค่ะ ก็คือใกล้กับโรงพยาบาลที่คุณพ่อต้องไปหาหมอเป็นประจำ
ก็จากที่นี่ไปที่ทำงานใช้เวลาประมาณ ยี่สิบ นาทีนะคะ แต่ถ้ารถไม่ติดประมาณ สิบ นาทีถึงที่ทำงานค่ะ
ไปมาง่ายครับผมเดินทางสะดวกครับ ประมาณไม่ถึง สิบ นาทีครับ
สะดวกมากค่ะ คือสะดวกกับการใช้ชีวิตของมดมาก <chuckles>
ติดถนนใหญ่แล้วก็ใกล้ตลาดใกล้แหล่งชุมชนนะครับ แล้วก็ใกล้ที่ทำงานครับ
อยู่ใกล้ในเมืองการเดินทางสะดวกสบาย อยู่ใกล้กับแหล่งอำนวยความสะดวก อยู่ใกล้โรงพยาบาล ใกล้ห้างสรรพสินค้า ใกล้สนามบิน ทำเลก่อนอันดับหนึ่งครับ
ทำเลที่ตั้งโครงการครับ
สะดวกสบายค่ะ